วันนี้นะครับที่ประชุมครม.นายกรัฐมนตรีนั้นก็สนับสนุนแนวคิดที่จะให้การบินไทยครับเข้าสู่กระบวนการเข้าศาลล้มละลายเพื่อที่จะให้มืออาชีพนั้นมาบริหารพ้นสภาพขาดทุนแทนครับ
วันนี้ผมขอแจ้งให้ทราบถึงการตัดสินใจในเรื่องของการบินไทยนะครับ มันเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากนะครับ แต่ทั้งนี้ก็เป็นการตัดสินใจที่ผมรู้ว่าเราจะช่วยกันรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนทุกคนได้อย่างไรนะครับ ในส่วนของปัญหาในเรื่องนี้ทุกคนทราบดีอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของการที่มีหนี้สินต่างๆ มากพอสมควรในขณะนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันมีอยู่ 3 ทางเลือกด้วยกัน คือหาเงินให้การบินไทย ดำเนินการต่อไปนะครับ อันที่ 2 คือ ปล่อยให้เข้าสู่สถานการณ์ล้มละลาย และ 3 เข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูของศาล นะครับ ที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาการฟื้นฟูไม่ได้ประสิทธิภาพมากนัก เพราะมีข้อกฎหมายอยู่หลายประการด้วยกันโดยเฉพาะยิ่งพรบแรงงานและพรบรัฐวิสาหกิจนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จำเป็นที่ต้องหามาตรการที่เหมาะสม และเราได้มีการพิจารณาร่วมกันในคนร.และครม.แล้ว พวกเราทุกคนตัดสินใจว่าเราจะเลือกหนทางปฏิบัติที่ 3 นะครับ ซึ่งเป็นหนทางปฏิบัติที่ดีที่สุด และจะต้องมีขั้นตอนในการดำเนินการอีกหลายขั้นตอนต่อไป เพื่อจะแก้ปัญหาภายในขององค์กรนะครับ และในเรื่องของการ ประกอบการต่อไปนะครับ เพื่อให้ฟื้นฟูขึ้นมา อย่างที่พวกเราทุกคนวาดหวังไว้นะครับ
ชัดเจนนะครับนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีเต็มคณะวาระสำคัญวันนี้คือกรณีที่กระทรวงคมนาคมเสนอแผนฟื้นฟูบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนตามพรบล้มละลายนั่นคือทางเลือกที่ 3 ที่ท่านนายกบอกหลังจากที่มีการพูดคุยประชุมกับคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจเห็นชอบให้ใช้แนวทางนี้เพื่อกำหนดแผนการฟื้นฟูและปรับโครงสร้างหนี้โดยยืนยันว่าครม.และคนร.ตัดสินใจใช้แผนฟื้นฟูกิจการการบินไทยโดยจะยื่นเรื่องต่อศาลล้มละลายกลางและหามืออาชีพมาแก้ไขและปฏิบัติตามข้อกำหนดของศาลยอมรับว่านี่เป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากไม่ต้องการลอยแพพนักงานการบินไทยกว่า 20,000 คนและมั่นใจว่าเมื่อเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูแล้วการบินไทยจะกลับมาเป็นสายการบินแห่งชาตินำชื่อเสียงและเป็นทูตสันถวไมตรีเผยแพร่ความเป็นไทยได้ต่อไปอีกและยืนยันจะสนับสนุนแผนฟื้นฟูการบินไทยต่อไปแม้การบินไทยจะไม่ได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐบาลอีกก็ตามครับ ทางด้านนายจักรกฤษ พาราพันธกุลรองประธานกรรมการคนที่ 2 รักษาการแทนกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนบอกว่าเมื่อเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการแม้จะเป็นการดำเนินการภายใต้พรบล้มละลายแต่ก็ไม่ได้มีจุดมุ่งหมายในการเลิกหรือ เลิกหรือชำระบัญชีบริษัทหรือไม่ได้มุ่งหมายให้บริษัทต้องตกเป็นบุคคลล้มละลาย แต่กลับกันครับการเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการภายใต้กฎหมายครั้งนี้จะส่งผลให้บริษัทสามารถบรรลุวัตถุประสงค์ของแผนฟื้นฟูธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพตามขั้นตอนต่างๆซึ่งมีกฎหมายรองรับและให้ความคุ้มครองอย่างเป็นธรรมกับผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายนอกจากนี้บริษัทยังสามารถประกอบธุรกิจปกติต่อไปได้ตลอดระยะเวลาที่อยู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการไม่ว่าจะเป็นการบริการขนส่งผู้โดยสารไปยังจุดหมายปลายทางของการบินไทยทั่วโลกหรือขนส่งสินค้าไปรษณีย์พัสดุภัณฑ์อย่างต่อเนื่องซึ่งจะดำเนินการควบคู่ไปกับแผนฟื้นฟูองค์กรครับเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพในการดำเนินงานและพัฒนาคุณภาพผลิตภัณฑ์และบริการให้ดีขึ้น สำหรับผู้โดยสารที่ถือบัตรโดยสารของการบินไทยก็ยังใช้เดินทางได้นะครับแต่ถ้าต้องการเปลี่ยนแปลงบัตรโดยสารสามารถดำเนินการผ่าน Website thaiairways.com หรือติดต่อที่ Thai Contact Center 02-356-1111 สถานการณ์ของการบินไทยนี้ล่าสุดครับ Tris Rating ได้ปรับลดอันดับเรตติ้งของบมจ.การบินไทยและเรตติ้งของหุ้นกู้การบินไทยจากระดับ BBB ไปสู่ C ครับซึ่งเป็นระดับที่ต่ำกว่าระดับลงทุนโดยปรับลดเครดิตครั้งนี้เนี่ยสะท้อนความเสี่ยงหนี้หลังจากเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูภายใต้กฎหมายล้มละลายเมื่อศาลล้มละลายกลางรับคำร้องของบริษัทก็จะมีผลให้หนี้สินของการบินไทยถูกพักชำระโดยทันทีจนกว่าจะมีการตกลงในเรื่องของแผนฟื้นฟูกับผู้ที่มีส่วนได้เสียทั้งหมดและหากมีการผิดชำระหนี้เกิดขึ้นก่อนที่จะมีการหยุดพักชำระหนี้เรตติ้งของการบินไทยจะปรับลงไปอีกคือระดับ D หรือ default
ครับ
นะฮะนี่ก็คืออย่างน้อยมีความชัดเจนแต่ก็ยังมีข้อถกเถียงเกี่ยวกับเรื่องของการฟื้นฟูหลังจากนี้กับสัดส่วนการถือหุ้นของกระทรวงการคลังในการบินไทยด้วย
แต่ว่าคือผู้โดยสารเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะก็ถือว่าถ้ามีบัตรการบินไทยเนี่ยก็ยังโดยสารได้ตามปกตินะฮะ
คือการบริหารฟื้นฟูมันจะคู่กันไป
ครับ
เพราะว่าไอ้การบริการเนี่ยมันรู้ค่าใช้จ่ายอยู่แล้วว่าต้องทำอย่างไรดำเนินการอย่างไรแต่ฟื้นฟูควบคู่กันไปในภาวะที่ยังดำเนินกิจการอยู่
ครับ ครับ